วันนี้มานำเสนอบ้านเดี่ยวราคาที่คุ้มที่สุดในซอยเรวดี ริมถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ เดินทางสะดวกมากนะคะ คุ้มค่ากับทำเลค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น โครงการหมู่บ้านณดลนะคะ หลังที่เราขายอยู่เนี่ยจะเป็นหลังมุมซอยริมในสุดค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก สภาพบ้านยังดีอยู่นะคะ สามารถที่จะตกแต่งแล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบ้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ที่โครงสร้างยังดีอยู่ค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ โซนนี้ก็คือเป็นโซนที่เข้ามารับแขกค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนที่ต่อเติมไว้ สามารถที่จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะคะ ข้างๆค่ะยังมีที่ดินว่างนะคะ ที่สามารถที่จะต่อเติมเป็นห้องอีกห้องหนึ่งได้นะคะ ในมุมทางด้านขวาของตัวบ้าน รวมทั้งในส่วนของทางด้านหลังของตัวบ้านนะคะ สามารถที่จะต่อเติมเพิ่มได้ค่ะ เหมือนบ้านหลังข้างหลังที่ต่อเติมออกมานะคะทำให้เราสามารถที่จะทำพื้นที่ในส่วนอื่นๆต่อเติมได้อีกประมาณ3ห้องในด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนกันนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอนค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ทางทิศเหนือ กับอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าที่ดินข้างๆนะคะ เป็นที่ดินที่ยังว่างอยู่ค่ะ เราก็ยังไม่มีแผนที่จะพัฒนาโครงการอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันในส่วนกลางค่ะ และมาที่ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ พื้นที่ก็จะค่อนข้างกว้างขวาง มีระเบียงด้านหน้าทางนี้ค่ะ ในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เมื่อเทียบราคากับทำเลที่ดินนะคะ ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ราคาดีมาก เทียบกับโครงการใหม่ที่อยู่ห่างออกไปแล้วเนี่ย ถือว่าถ้าได้บ้านเปล่าในราคานี้คุ้มค่ามากๆค่ะ